ไอจีแตกแล้ว แฟนคลับแซวเพียบ แอฟ ทักษอร บอกไม่โสดแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับแอฟ ทักษอร คุณแม่สายสตรอง ล่าสุด แอฟ ทักษอรโพสต์คลิปลง ไอจี ขณะที่กำลังลองขับรถหรู หลังคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาระบุว่า ซิ่งด้วย โสดด้วยหรอคะเนี่ย ต่อมาสาวแอฟ ทักษอรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า คนนั่งนะ ไม่ใช่คนขับ หลังจากที่แฟนๆได้เห็นคอมเมนต์ของแม่แอฟ ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่อง เช่น คนขับไม่โสดหรอคะ ตอบแบบนี้แม่จะได้อ่านข่าวตัวเองตอนเช้านะคะ เป็นต้น นอกจากคอมเมนต์แล้วก็ยังมีอีโมติคอนหัวใจสีส้มส่งมากันอย่างต่อเนื่องเลย